นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโพสต์โซเชียลมีเดียระบุว่ารัฐบาลห่วงกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่รุนแรงขึ้นขอให้ทุกฝ่ายยับยั้งชั่งใจเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายและเลวร้ายลงจึงสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศจัดตั้งศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินช่วยเหลือคนไทยในพื้นที่และสั่งการให้ประสานกับกระทรวงกลาโหมเตรียมความพร้อมอพยพคนไทยหากสถานการณ์แย่ลง ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเร่งดำเนินสามมาตรการสำคัญเพื่อติดตามความปลอดภัยของแรงงานไทยในอิสราเอลอย่างใกล้ชิดประสานงานนายจ้างและบริษัทจัดหางานเตรียมพื้นที่ปลอดภัยและแผนอพยพแรงงานในกรณีฉุกเฉินพร้อมทั้งแจ้งเตือนขอให้แรงงานไทยทุกคน เร่งแจ้งตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันมายังสำนักงานแรงงานณกรุงเทลอาวีฟหรือแจ้งผ่านญาติให้ติดต่อกลับมายังกรมการจัดหางานในประเทศไทยอัปเดตข้อมูลอย่างเป็นระบบให้สามารถเข้าถึงการช่วยเหลือได้ทันทีหากไม่ปลอดภัยพร้อมสั่งการให้เอกอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานณกรุงเทลอาวีฟประสานงานกับนายจ้างทุกรายในอิสราเอลจัดพื้นที่ปลอดภัยรองรับแรงงานพร้อมขอให้แรงงานไทยทุกคนพกเอกสารสำคัญติดตัวไว้ตลอดเวลาหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงรวมกลุ่มกันในที่สาธารณะติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งประสานไปยังบริษัทจัดหางานในไทยให้ชะลอการจัดส่งแรงงานชุดใหม่ไปยังอิสราเอลในช่วงนี้ตามคำแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศจากการปิดน่านฟ้าของอิสราเอล